สวัสดีค่ะเพื่อนๆเชอรี่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเช่าคอนโดของเชอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปก่อนๆที่ลงไปนะคะ ก็คือขอยกเลิกนะคะในการพูดครั้งนั้นนะคะ คือจะพูดใหม่นะคะ ครั้งนี้ว่าการเช่านะคะ คือมัดจำแค่ 24,000 นะคะ ไม่เอาแล้ว100,000เอาแค่ 24,000 ให้ลูกบ้านอยู่แค่ 6 เดือนนะคะ ให้คนเช่าอยู่แค่ 6 เดือน พอเลย 6 เดือนไปเราก็จะคืน 24,000 นี้ให้นะคะ จะทำเป็น หนังสือวางมัดจำให้เลยนะคะ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟก็ จะทำเหมือนกันกับ ทางคอนโดเขาปล่อยเช่านะคะ แล้วก็ทางค่าห้องก็ทำเหมือนคอนโดที่เขาปล่อยเช่านะคะ ตัวนี้จะเป็นสวนหย่อมนั่งเล่นนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือจะมีสวนหย่อมนั่งเล่นนะคะ จะพาไปดูนะคะ ตอนนี้เขาจัดใหม่นะคะ แต่ก่อนก็จะมีต้นไม้เยอะๆ มีน้ำ อากาศจะดีกว่านี้นะคะ แต่นี่เขาจะ ทำเป็น ที่นั่งเยอะมากกว่านะคะ แต่ก่อนจะสวยกว่านี้นะคะ เพราะว่าจะมีต้นไม้เยอะกว่า แล้วก็มีสวนหย่อมเล่นเยอะกว่า แล้วก็จะอากาศดี แต่ก่อนจะสวยกว่านี้ แต่อันนี้คือเขาจะทำเป็นแบบ โต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นซะเยอะมากกว่านะคะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ จัดแบบไหน แต่เราชอบแบบเดิมที่เขาจัดมากกว่านะคะ สวยกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันมีต้นไม้ดอกไม้เยอะกว่านี้นะคะ อากาศมันก็จะดีกว่า แต่นี่ก็ดีนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างบนชั้น 37 นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็น ส่วน ฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้เด็กว่ายน้ำ แต่ก่อนมันจะมีที่ให้เด็กว่ายน้ำนะคะ แต่นี่ก็คือรวมกันเลยเนาะ เขาทำใหม่หมดนะคะ จะพามาดูฟิตเนสนะคะ ฟิตเนสก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่จะมีเก้าอี้มาเพิ่มเยอะขึ้นนะคะ คนอาจจะย้ายมาอยู่เยอะนะคะทุกคน เพราะว่าเขาทำสวนหย่อมมีที่นั่งเยอะเลย แล้วก็มีเก้าอี้เพิ่มขึ้นมาเยอะนะคะ ค่ะ อันนี้คือเป็นคอนโดที่เชอรี่ซื้อเองนะคะเพื่อนๆ คือจะปล่อย เช่าก็ เดือนละ 8,000 นะคะ วางมัดจำ 24,000 ก็คือ อยู่ถึง 6 เดือนนะคะ เชอรี่ก็จะคืนมัดจำให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ ลูกบ้านจะอยู่ลูกค้าจะอยู่ถึง กี่ปีกี่ปีก็ได้นะคะ เดือนละ 8,000 ยาวไปเลยนะคะ หรืออยู่แค่ 6 เดือน ครบ 6 เดือนแล้วเราก็คืน 24,000 นะคะ แต่ถ้าไม่อยู่ถึงครบ 6 เดือนเราก็ไม่คืนนะคะ ก็จะเหมือนที่อื่นนะคะ ที่เป็นสัญญาทั่วๆไปเหมือนกันหมดนะคะ ที่นี่ปลอดภัยนะคะทุกคน เพราะว่า มีรปภ.เยอะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ แล้วก็สะอาดแม่บ้านเยอะนะคะ เป็น กะละ10คนกะเช้า10คนนะคะรปภ.นี้มีทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ เยอะนะคะเนี่ยเป็น5คนกลางวันกลางคืนก็น่าจะ5คนนะคะ มีช่างก็เป็น10คนนะคะ เยอะนะคะ ค่ะ ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะให้เบอร์อยู่ใน YouTube เนี้ยนะคะ ติดต่อมาเช่านะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว เชอรี่จะลงเบอร์ให้นะคะ หรือจะติดต่อซื้อต่อกับเชอรี่ได้นะคะ เพื่อนๆ เชอรี่ก็ขายให้4ล้านนะคะ ค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ คุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์ใน YouTube นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ